เทคนิคการบวกทศนิยมที่เป็นบวกแบบง่ายๆ สวัสดีครับผมครูฮีม วันนี้ครูฮีมจะมาสอนเรื่องการบวกทศนิยมแบบง่ายๆ โดยการบวกทศนิยมที่ครูจะสอนเนี่ยก็คือเป็นทศนิยมที่เป็นค่าบวกบวกกับค่าบวกเช่นเดียวกัน หลักการมาดูข้อแรกก็คือเราต้องตั้งจุดให้ตรงกัน หลังจากตั้งจุดให้ตรงกันแล้วเนี่ยเราสามารถเอามาบวกกันได้เลย ก็คือบวกแบบปกติได้เลย มาเริ่มต้นดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างนะครับ สิบหกจุดหกห้า บวกกับ ยี่สิบแปดจุดแปด อ่ะ เราเอา สิบหกจุดหกห้า มาตั้งไว้ก่อน จากนั้นเนี่ยเอา ยี่สิบแปดจุดแปด มาตั้งเอาไว้เหมือนกัน แต่หลักสำคัญเลยก็คือต้องทำให้จุดทศนิยมเนี่ยมันตรงกัน ครูอยากให้นักเรียนดูตรงนี้นิดนึง ยี่สิบแปดจุดแปด เนี่ยมันมีช่องที่มันว่างอยู่หนึ่งช่อง เราสามารถที่จะใส่ศูนย์ก็ได้ แต่ถ้าไม่ใส่ศูนย์ก็ไม่ได้ผิดอะไร โอเค เรามาเริ่มต้นบวกกันเลยเวลาบวกเนี่ยเราก็บวกจากทางด้านหลังไปหาทางด้านหน้า ห้า เนี่ยบวกศูนย์นะครับ ได้เป็นห้า หรือไม่เราก็ดึงลงมาได้เลยแบบนี้ หก บวกแปด ได้เป็น สิบสี่ ใส่สี่ ทดอะไร ทดหนึ่ง หก เนี่ยโดนทดไปหนึ่งก็เลยกลายเป็น เจ็ด เอา เจ็ด บวกกับ แปด เจ็ด บวกกับ แปด เป็น สิบห้า นะครับ เจ็ด บวกกับ แปด เป็น สิบห้า ใส่ ห้า ทดไป หนึ่ง หนึ่ง บวก หนึ่ง เป็น สอง สอง บวก สอง ตรงนี้ได้กลายเป็น สี่ ได้มาเป็นแบบนี้ นักเรียนสังเกตไหม การวางแนวจุดทศนิยมครูจะวางให้ตรงกัน อันนี้ นี่ ตรงนี้ตรงกันใช่ไหม แล้วมันบวกกัน ผลลัพธ์ที่ออกมานักเรียนก็ต้องวางแนวทศนิยมเนี่ยให้ตรงกันด้วย จะได้เป็น สี่สิบห้าจุดสี่ห้า ฉะนั้นคำตอบของ สิบหกจุดหกห้า บวกกับ ยี่สิบแปดจุดแปด ได้เป็น สี่สิบห้าจุดสี่ห้า เห็นไหม มันง่ายเลย การที่เราเรียนเรื่องง่ายๆเนี่ย เรียนเรื่องที่เป็นพื้นฐานเนี่ย เข้าใจอย่างดี เวลาเราไปเจอเรื่องที่ยากหรือซับซ้อนเนี่ย เราจะทำมันได้ดีมากยิ่งขึ้น เราจะเข้าใจมันได้ดีมากยิ่งขึ้น ถัดมา สิบเก้าจุดเจ็ดสอง บวกกับ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้าเก้าสอง หลักการทำยังคงเหมือนเดิม เอา สิบเก้าจุดเจ็ดสอง มาตั้ง สิบเก้าจุดเจ็ดสอง ตั้ง และเอา หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้าเก้าสอง มาตั้งไว้ โดยที่ ตำแหน่งของจุดทศนิยม หรือแนวของจุดทศนิยมเนี่ยต้องอยู่แนวเดียวกันนะครับ ต้องอยู่แนวเดียวกัน ทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวบวกนะครับ ให้มันอยู่แนวเดียวกัน โอเค เรามาเริ่มต้นบวกกันเลย ตรงนี้มันก็คือเลขศูนย์ใช่ไหม ศูนย์บวกสองได้เท่ากับสอง ครูเขียนลงมาข้างล่างแบบนี้ สองบวกเก้าได้เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดใส่หนึ่งแล้วก็ทดหนึ่งเอาไว้ หนึ่งบวกเจ็ดได้เป็นแปด แปดบวกห้าได้เป็น สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งกลายเป็น สิบ สิบบวกหกเป็น สิบหก ใส่หกทด หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก และหนึ่งตัวเนี้ยนะครับ มันบวกกับศูนย์ตรงนี้ใช่ไหมถ้าเราจะเขียนนะ แต่ว่าบวกแล้วมันก็ได้เป็นหนึ่งตรงนี้ออกมา โอเค ได้เป็น หนึ่ง หก หก สาม หนึ่ง สอง สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องไล่แนวของจุดเนี่ยให้มันตรงกัน จุดเนี่ยจะอยู่ระหว่าง หก กับ สาม เราเลยได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดสามหนึ่งสอง อันนี้ก็เป็นคำตอบของเรา หลักการที่สำคัญข้อเดียวของการบวกทศนิยมก็คือพยายามตั้งจุดให้มันตรงกัน ถ้านักเรียนตั้งจุดตรงกันแล้วก็บวกเลขตามปกติได้เลย ครูฮีมเนี่ยยังมีคลิปดีๆ อยู่ในช่อง YouTube ของครูฮีมมากกว่า สี่พัน คลิป นักเรียนที่สนใจศึกษาเกี่ยวกับทางด้านคณิตศาสตร์ทางด้านเลข หรือจะดูเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการสอบหรือทำโจทย์เนี่ยสามารถเข้ามาดูในช่องของครูฮีมได้เลย ถ้านักเรียนชอบนักเรียนสามารถที่จะแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้ เพราะยิ่งเราแบ่งปันความรู้ให้กับคนอื่นมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีความรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้น สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย